โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องด็อกนะครับ ก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับด็อกนะครับ ครับวันนี้เราก็จะมาแจกโค้ดฉลองซื้อสอง subscribe นะครับ ก็เป็นโค้ดดีๆ ที่ผมมาแจกนะเป็นโค้ดใหม่ล่าสุดหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับขั้นแรกเลยต้องเข้าไปที่ประกาศเกมนะครับ อืม แล้วก็กดเข้าไปที่แลกโค้ดนะครับ แล้วก็ใส่โค้ดที่นี่แล้วก็ ใส่ตามผมเลยนะครับ Rquzbzfrr แปด x แปด สาม เก้า นะครับ เรากดใช้งานรหัสไปเลยครับอืมเรียบร้อยครับเลขสำเร็จนะครับ เป็นโค้ดใหม่ล่าสุดเลยนะครับ มันก็จะเข้ามาที่ของขวัญเรานะครับ เราก็จะเป็น เอ ดี สองพันสิบเก้าครับ นี่ครับผมเราก็ได้เป็น เอ่อ ตาอัญเชิญนะครับ นี่ นะมันน่าสนใจมากเลยนะครับ ผมจะเลือกเป็นเอ่อ E W แล้วกันนะ อ่า เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะ ใครอยากให้ผมเอาโค้ด Free Fire มาแจกก็บอกได้นะ โอ้ย โอเค แล้วก็ใส่กรอบ เอ ดับเบิลยู ไปเลยนะครับ มาใส่อันนี้แล้วกันนะ โอเค แล้วก็เอากรอบ เอ ดับเบิลยู นะ E W ครับ อืมยังรอครับน้องๆ เป็นไงล่ะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ